วันนี้เราเข้ามาเลยนะ หน้าหมู หนึ่ง เอ็น แซด ที่เขาขิงๆกันนะครับคันนี้เป็นรุ่นพิเศษเห็นไหมเอ่ยนะครับ หนึ่งจุดห้า ตัว G Limited นะครับ หนึ่งจุดห้า ตัว G Limited เพราะอะไรทำไมถึง Limited นะครับ เดี๋ยวผมจะพาบอก detail ทุกอย่างเลยภายในคลิปนี้นะครับ พร้อมรับส่วนลดพิเศษนะครับ ห้าพัน บาทนะ ถ้าใครโทรมาแล้วแคปหน้าจอมาหาผมนะครับ ต้องการซื้อรถคันนี้นะครับ รับส่วนลดไปเลย ห้าพัน บาทฟรีๆนี่ตัว G Limited มีอันนี้ นะหนึ่งนะ มีที่เท้าแขน นะครับ ดูดีๆนะ มีที่เท้าแขนไฟหน้าแล้วดูมือเปิด นะครับ เป็น keyless กุญแจเป็น smart keyless กระจกมองข้างปรับพับไฟฟ้าพวงมาลัยเป็นก้านตัด multifunction นะครับคอนโซลตรงกลางเป็น gloss high black นะครับ แล้วก็ปุ่ม AUX นะอยู่นี้นะ นะครับ คันนี้คือ G Limited สวยๆเลยนะ พร้อม tweeter สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านครับ วันนี้อยู่ผมเบสทอโต้นะ เหมือนเดิมเลยนะครับ ก็วันนี้นะผมเอารถเป็น city car นะครับ ต้องบอกว่าโฉมเนี้ย โอ้จะเป็นตำนานอยู่แล้วนะครับ เพราะว่าเรื่องอะไรรู้ไหมนะทั้งตัวเครื่องยนต์ body แล้วก็รุ่นย่อยที่มีหลากหลายรุ่น นะครับ แล้วก็ราคาจับต้องได้นะครับพอเป็นมือสอง นะครับ ราคาก็จะอยู่ สองแสน ต้นๆนะครับ จนถึง สองแสน ปลาย นะครับ คันนี้คือ Toyota Vios นะครับ คันนี้เป็นรุ่น หนึ่งจุดห้า ตัว G Limited นะครับ นะคือรุ่นย่อยเยอะมากนะ คันนี้ปี สิบสาม นะครับ ราคาเสนอขาย สองแสนแปดหมื่นห้าพัน บาทนะครับ ก็ มีส่วนลดพิเศษให้แน่นอนถ้าใครสนใจคันนี้นะเดี๋ยวผมเกริ่นรุ่นย่อยก่อนนะโฉมนี้นะเขาเรียกหน้าหมู มีตัว J ตัว E นะตัว G E S นะครับ แล้วก็ G Limited นะ J E G E S แล้วก็ E Limited นะ G Limited โอ้โห รุ่นเยอะมากนะ ถ้าเป็นพวกตัว Limited เนี่ย มันจะได้ออปชันเยอะนะ พวกพวงมาลัย ปุ่มสตาร์ท แล้วก็สีตัวเบาะข้างในนะครับ เดี๋ยวไปชม detail คันนี้ว่ามีอะไรบ้าง นะ ราคา สองแปดห้า เท่านั้น นะครับ คันนี้เป็นตัว G Limited นะครับ ตัวรถเป็นสีเทา เป็น <coughs> เป็นสีเทา นะ รถปี สิบสาม นะ เป็นรถ standard เลยนะตัวเนี้ย นะ เคยเป็นความฝันในวัยเด็กเหมือนกันนะ เพราะว่าราคาตัวรถมันไม่ค่อยสูงนะ มันจะอยู่ สองแสน อย่างเงี้ยตลอดเลยนะ ราคาไม่ลง เพราะว่าเครื่องยนต์ก็ยังใช้อยู่ในปัจจุบันนะ คันนี้ก็เป็นเครื่อง หนึ่ง เอ็น แซด นะครับ นะ เครื่องยนต์ หนึ่งพันห้าร้อย ซีซี นะครับ เครื่องยนต์เป็น วี วี ที ไอ นะครับ รถสวยๆนะ ไฟหน้าก็ สังเกตนะ โคมไฟนะ ถ้าเป็นตัวท็อปท็อป อี เอส หรือ G Limited E Limited โคมด้านในอ่ะจะเป็นรมดำนะ ถ้าเป็นโคมปกติจะเป็นแบบโครเมียมแบบเนี้ย ขอบเนี้ยจะเป็นโครเมียมหมดเลยแต่อันนี้เป็นรมดำ นะครับ อันนี้คือไฟตัวท็อป นะ ถ้าดูผิวเผินอาจจะไม่รู้นะ เพราะว่ามันแทบจะไม่ได้สังเกตเห็นอะไรนะ อันนี้ผมบอกเป็นไกด์ไว้เลย นะครับ นะ โคมจะเป็นโคมด้านหน้าเป็นสีใส แต่ข้างๆเนี่ยจะเป็นรมดำนะครับ จะเป็นลักษณะนี้นะ ต้องดูดีๆนะสำหรับใครที่อยากได้เล่นรถตัวท็อปนะ แล้วก็ไฟตัดหมอกนะครับ ต้องมีให้แน่นอนตัวท็อปนะครับ แล้วล้อแม็กตัวท็อปของ Vios สังเกตง่ายเลยสีจะเป็นสีเทาดำ มันจะเป็นสีเทาลักษณะนี้ นะครับแล้ว Vios โฉมนี้ถ้าเป็นตัว standard ก็จะเป็นดิสคู่หน้าหลังเป็น drum แต่คันนี้เป็นดิสสี่ล้อนะครับล้อแม็กเป็นลายตัวท็อปนะเครื่องยนต์เป็น วี วี ที ไอ นะครับตัวนี้กระจกมองข้างปรับพับไฟฟ้านะครับมีไฟเลี้ยวลงไปกระจกนะครับติดฟิล์มรอบคันแล้วก็มีกันสาดให้เรียบร้อย นะครับคาดประตูด้านข้าง นะก็มีมาให้ นะมีมาให้นะยาวไปถึงด้านหลังเลยนะคันนี้สีสวยนะเบาะข้างในก็สวย นะครับกระจกก็จะเป็นโตโยต้าแท้นะโตโยต้าแท้แบบนี้ นะครับกันสาดยังเป็นกันสาดศูนย์ป้ายแดงอยู่เลย นะคันนี้เป็นดิสสี่ล้อนะครับรัดด้วยยาง Bridgestone นะยาง Bridgestone นะใช้ได้ยาวๆนะโครงสร้างตัวรถเดิม ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับราคา สองแสนแปดหมื่นห้าพัน บาทนะ สองแสนแปดหมื่นห้าพัน บาทลูกค้าเงินเดือน หมื่นสองพัน ก็ซื้อคนเดียวได้แล้วนะครับจะมีเครดิตหรือไม่มีเครดิตก็สามารถจัดฟรีดาวน์ได้นะรุ่นนี้เป็นรุ่นที่ยอดจัดสูงนะครับ นะแล้วออกได้ทุกอาชีพจริงๆนะสำหรับ Toyota Vios นะครับ ลูกค้าหลายท่านกังวลว่าอ่าเป็นเกษตรกรนะรับมงรับเหมาออกรถได้ไหมผมบอกเลยว่าออกได้แน่นอนนะครับอันนี้คืออาชีพอิสระที่มีรากฐานมั่นคงกว่าเอาจริงผมไม่ได้บูลลี่นะหมายถึงแบบพวกไรเดอร์อะไรอย่างเงี้ย นะครับนะถ้าเจ้าของธุรกิจทำไร่ทำนาเกษตรกรอย่างเงี้ยโอ้โหสบายเลยนะครับถ้าไรเดอร์ก็ต้องดันเคสนิดนึงนะครับเซ็นเซอร์ด้านท้ายสองจุดนะครับปลายท่อ Toyota นะครับคาดหลังโครเมียมนะครับพร้อมโลโก้ Vios นะครับแล้วก็โลโก้ตัว G Limited นะครับ คันนี้เลขไมล์อยู่ที่ หนึ่งแสนแปดหมื่นเก้าพัน กิโลนะรถปีสิบสามก็ไม่แปลก นะครับไมล์หนึ่งแปดเก้านะครับสีสวยมากเลยนะไฟทับทิมมีให้นะครับสีซ้ายขวาเดิมหมดเลยนะคันนี้นะครับดูเงาแสงนะครับเวลาดูสีรถนะดูเงาดูเงามันนะถ้าเงาตรงเป๊ะเนี่ยคือสีแท้แน่นอน นะครับ นะส่วนใหญ่ถ้ารถทำสีมาเงามันจะเพี้ยน นะเงามันจะเพี้ยนถ้าใครอยากดูรถนะเอารถจอดตากแดดเนี่ยดูได้เลยนะ ดูเงาสีตามจุดต่างๆได้เลยนะครับจะเห็นชัดเจนว่ารถสีเดิมสีทำมาอะไรยังไงนะกระจกเดิม นะครับ ภายในตัว G Limited คันนี้เป็นสีเบจนะครับแผงประตูก็จะเป็นสีเทาเข้ม นะครับตัดกับตัวผ้ากำมะหยี่ตัวนี้ นะครับเป็นสีเทาเข้มกระจกไฟฟ้าสี่บาน นะครับแล้วตัวเบาะเป็นสีเบจ นะครับเบาะสวยๆ นะสังเกตไหมว่ามีอะไรนี่มีที่เท้าแขนด้วย นะ Vios ทั่วไปไม่มีนะ นะ Vios รุ่นทั่วไปไม่มีนะผมบอกเลยนะตัวนี้คือ G Limited นะมีที่เท้าแขนมีอะไรให้เรียบร้อย นะครับตัวเบาะทรงเขาจะไม่เหมือนรุ่นที่รุ่นอื่นๆนะครับเป็นองค์เป็นอาร์คนะครับโครงสร้างดูนะ กลมดิกชัดเจนนะครับ รถเดิม ครับไม่มีชนไม่มีแปะ นะครับ เดี๋ยวไปดูด้านหน้านะครับ ว่าได้อะไรบ้างสำหรับตัว G Limited ตัวนี้ นะครับ เปิดประตูเข้ามาจะเห็นนะ เหมือนปกตินะ เหมือนปกติทุกอย่างนะ สีเบาะคอนโซลตรงกลางอะไรเหมือนเดิมนะเดี๋ยวผมพาดูว่ามันมีอะไรที่พิเศษ นะครับ นะตรงนี้แอร์แบ็กคู่หน้านะครับ นะ ดูคอนโซลตรงกลางนะ หน้าจอตรงนี้ปกติละเชื่อมต่อบลูทูธได้นะครับ เสียบสายก็ได้นะครับ แอร์เป็น manual โอเค อันนี้ปกตินะแต่โทนสีนะ อันนี้เป็นสีดำ gloss high black นะเป็นสีดำ gloss high black มานะโทนสี นะแล้วก็ คันเกียร์เป็นโครเมียม นะครับคันเกียร์เป็นโครเมียม เกียร์ก็จะมี P R N D สาม เกียร์สองแล้วก็เกียร์ low นะเครื่อง หนึ่ง เอ็น แซด ตัวนี้ต้องบอกว่าเหนียวมากแล้วก็ขับดีมาก เอ ยู เอ็กซ์ อยู่นี่นะ เอ ยู เอ็กซ์ อยู่นี่ Power Outlet อยู่นี่นะครับ ตัวธรรมดาไม่มีนะ ตรงนี้ นะครับ ตัวธรรมดาไม่มี แล้วคันนี้ได้อะไรไปเพิ่มรู้ไหม ปุ่ม Push Start นะ ปุ่ม Engine Start เนี่ย นะกุญแจเป็น Smart Keyless นะครับพวงมาลัยเป็นหนัง สาม ก้าน Multi Function นะ Multi Function แล้วดูก้านพวงมาลัยนะ นะเป็นก้านตัดนะครับ อันนี้คือ G Limited แท้เลย นะพวงมาลัยก้านตัด นะครับ Multi Function นะครับนะ ดูรถสวยๆ ภาษีไม่ขาดกระจกนะบานหน้าเดิม นะครับคันนี้ สองแปดห้า นะราคา สองแปดห้า กุญแจเขาเป็นลักษณะนี้นะกุญแจ นะครับเป็นของ Toyota แท้นะครับแล้วก็มือเปิดจะมีตัว Smart Keyless ให้ นะครับ ก็กดเปิดปิดจากตรงนี้ได้เลยนะครับ พอเปิดเข้ามาเข้าจากฝั่งนี้ก็จะเห็นตัวที่ปรับพับกระจกมองข้างไฟฟ้า แล้วก็ลักษณะพวงมาลัยที่ ชัดเจนมากขึ้นนะครับเป็นก้านตัดนะครับ อันนี้เฉพาะตัว G Limited นะครับ เลขไมล์ นะอยู่ที่ หนึ่งแสนแปดหมื่นเก้าพัน กิโล นะครับ เดี๋ยวผมขออนุญาต ผมไม่สตาร์ทเครื่องนะ แต่ผมเปิดสวิตช์ on ให้ดู นะครับ นี่เลขไมล์อยู่ตรงกลางนะ หนึ่งแปดเก้าเก้าเจ็ดหนึ่ง นะครับ นะรถสวยเดิมโรงงาน นะครับ ถ้าใครสนใจ Toyota Vios คันนี้ก็ติดต่อเข้ามาได้เลย นะครับ ที่เบอร์ ศูนย์ หก สอง หก สี่ ศูนย์ เจ็ด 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 หก นะครับ เสา A มี tweeter ด้วยนะ ผมเพิ่งสังเกตเมื่อกี้เอง นะครับ มีลำโพง tweeter ให้สองฝั่งเลยนะครับ ราคาประหยัดมากๆนะครับ สองแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาท นะ สองแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาท เครื่องยนต์นะครับเป็น วี วี ที ไอ นะ ตัวนี้เป็นเครื่อง หนึ่ง เอ็น แซด นะครับ สี่ สูบเรียง นะครับ รหัสเครื่องยนต์อยู่นี่เลย ตรงท่อ อ่าท่อ ไอ ดี นะครับ สวยๆ นะโครงสร้างตัวรถ นะครับ เราการันตีเลยนี่เป็นไง เงาแวบ นะครับ เม็ดองเม็ดอาร์คเดิมครบนะครับน็อตไม่มีแกะ นะครับน็อตไม่มีแกะเลยนะครับ ไมล์แสนแปดรถปีสิบสาม นะครับ เหลือๆจริง นะครับ ราคาสองแปดห้านะครับ ใครโทรมาจากคลิปนี้ก็รับส่วนลดพิเศษไปเลย ห้าพัน บาทนะครับ รับส่วนลดพิเศษไปเลย ห้าพัน บาท ฝากระโปรงแท้เดิมนะครับเลบงเลเวลเดิมหมด นะครับ นะอย่าลืมนะใครโทรมานะครับก็แคปหน้า YouTube นี้มาด้วยนะครับแล้วก็ส่งมาให้ผมทางไลน์ได้เลยนะครับรับส่วนลดฟรีๆเลยนะครับ ห้าพัน บาท นะครับเนาะยังไงผมฝากคันนี้ไว้ด้วยนะครับกับ Toyota Vios นะครับ หนึ่งจุดห้า ตัว G ปี สองพันสิบสาม นะเลขไมล์หนึ่งแปดเก้านะครับราคาอยู่ที่ สองแสนแปดหมื่นห้าพัน บาทสวยๆท็อปๆรุ่นพิเศษนะครับ